อ่าสบายดีป้าลุงทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็ได้มา
เออ
อ่าแวะเวียนลูกค้าเนาะมื้อนี้ลูกค้ามา
เอา
อ่ากินแกงหน่อไม้หน่อหมอกหน่อไม้มื้อนี้เฮาก็ได้มา
เออ
อ่าแวะขายเครื่องให้เพิ่นลูกค้าประจำนี่แหละ
เออ
มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นกินข้าวเนาะเพิ่นมีหยังกินแหน่มื้อนี้
ปีลูกผู้นึงไปตายเอา
เออ
<laughs> บ่เอาไปเออนี่เนาะ
นี่อุปลา
แกง
มันจะ
อืม
หน่อไม้
ว่ายังได้มันเมื่อยมันหัวเลยเด่น
ออมหอย
ปุปลาเนาะแล้วก็อ่อม
ออมหอย
ขึ้นมานั่งพี่
หอยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละอาหารเที่ยงเนาะ
อืม
อ่า
แกงทำไม
บ้านเฮาสุขความสุขที่สุด
ความสุขที่สุดเนาะ
อืม
ก็ถือว่าได้กินข้าวร่วมกันเนาะ
ขึ้นมานั่งสิ โชค
อ่าลูกหลานนี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกหลานอ่ากินข้าวตอนเที่ยงเนาะ
บ่ได้ไปกินอยู่ในร้านอาหารคือเขาดอก
นั่งดีๆ
อืม
อืม
นี่เนาะ
น่ะ
อ่าบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ
อีห่านี่ออกบัด
พี่น้องเอ้ยธรรมชาติธรรมชาติมีหยังก็กินนำกันซุ่มกันกินเนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็มาแบ่งปันกันกินพี่น้องเอ้ย
อืม
น้ำอกน้ำใจไทยลาวเฮาบ่มีวันเสื่อมคลายเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็อ่าถือว่ามาถ่ายทำอ่าได้ส่ำนี้เนาะเพราะว่าบ่มีหยังสิลงเลยก็
อืม เจ้าเจ้า อืม
ก็
มาเด้อพี่น้อง
อมหอย
อ่าเอิ้นกินข้าวได้พี่น้อง
อืมกินข้าวเด้อมาเด้อ
<laughs> โดย
อ่ากินข้าวกินข้าว
ออมหอยแกงหน่อไม้
เออเอาหมอยแกงหน่อไม้เนาะอ่าจั่งใดก็ขออ่าฝาก
สุดแซ่บของอาหารบ้านเฮาซำนี้
อืมก็ถือว่านี่แหละพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้อ่อมหอยเนาะอุปลาซิวเนาะป๊าโธ่คักๆๆพี่น้องอ่าจั่งใดก็ขอถ่ายคลิปวิพอได้ส่ำนี้เนาะ
โอ้ย อืม อืม
ไม่กิน
เจ้าเจ้า
อ่าจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะจั่งใดก็อย่าลืมเนาะ
อืม
ฝากติดตามช่องบ่าวแดงตลาดน้อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจเนาะ
โอ้ย
อ่ะขอกลับอ่าลาสบายดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดี